สวัสดีครับ PB Card Game นะครับ ก็มาสู่คลิปนะครับ รับสมัครแข่ง Vanguard V Standard นะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็เรามาแข่งเอาช่วงกลางสัปดาห์นะครับ ในวันพุธที่ 21 ธันวาคมนะครับ เวลาทุ่ม 45 ครับ เนื่องจากว่าเราเองก็ วันเสาร์อาทิตย์ติดภารกิจ ไปแข่ง Card Game Fest 2022 ที่เดอะบอลบางกะปินะครับ วันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เลยไม่ได้มาทำการแข่ง Discord เหมือน เดือนก่อนๆนะครับ ก็เป็นการแข่งเพื่อที่จะให้น้องๆได้เตรียมตัวที่จะไปแข่งในงานนะครับในงานก็มีแข่งทั้ง Vanguard ทั้ง Buddyfight แล้วก็ Battle Spirit ด้วยนะครับ ซึ่ง ทางของ PB Card Game ก็ เป็นตัวแทนนะครับส่งแข่งทีม Top Store นะครับของทั้ง Vanguard แล้วก็ Buddyfight นะครับ เดือนนี้ก็ promo มีอยู่ 10 แบบนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 10 แบบด้วยกัน แข่งวันพุธนะครับทุ่ม 45 ให้มารายงานตัว ภายในเวลาที่กำหนดนะครับ เกิน 2 ทุ่มเนี่ยถือว่าสละสิทธิ์นะครับ ค่าสมัครรวมส่งก็ 99 บาท นะครับ 99 บาท สำหรับ promo 10 แบบก็น้องๆจะได้ขั้นต่ำก็คือ 2 แบบนะครับ แบบละ 4 ก็ ทั้งหมดจะเป็น 8 ใบนะครับ ขั้นต่ำได้คนละ 8 ใบ ส่วนใหญ่ก็เป็นของที่ว่าเติมหรูนะครับ เพราะว่ามีจาก VEB ซะส่วนใหญ่นะครับ มีจาก VEB ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ มีหลายแคลนด้วยกันนะครับสามารถดูได้ตามภาพนะครับ มีรหัส PR อยู่นะครับ ก็คือแคน Aquaforce นะครับ Aquaforce นี่จะเป็นรหัส VPR ไม่มีในกล่องนะครับ Valkyrie แห่งคำสัตย์ดีเน่นะครับที่เป็นเกรด1นะครับ ที่เป็นเกรด1ก็ที่เหลือก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นรหัสใน VEB ซะส่วนใหญ่นะครับ เอามาเติมหรูนะครับ มีรหัส PR แท้ก็คือ Aquaforce นะครับ ก็ อยากให้มาฝึกกันนะครับ จะได้ไป ซ้อมก่อนจะไปแข่งนะครับก่อนจะไปแข่ง จริงๆมันจะมีของใหม่มาขายด้วยนะครับ ในงานน่าจะมี VTD 09 ส่วน VTD 09 เนี่ย Genesis เนี่ยคือน่าจะขาย วันพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันแรกนะครับ เพราะนั้นก็ list ก็ไม่น่าจะต่างจาก meta อาจจะไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ ในงานแข่งใหญ่ในระดับประเทศอาจจะเป็นแคนเกม แคนนารุแคน อะไรพวกนี้นะครับ น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างสักเท่าไหร่นะครับ ก็ สามารถมาลงแข่งกันได้นะครับ แล้วก็สามารถไปเจอเราในงานได้นะครับ ทั้ง 2 วันนะครับ PB Card Game ไปร่วมแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆมากๆนะครับ ก็มีข่าวมาแจ้งแบบรีบๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปรับเสื้อแข่งทีมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทัน <laughs> น้องๆคนไหนเนี่ย เห็นเสื้อแข่งทีมของร้านเราก็สามารถเข้าไปทักทายกันได้นะครับ โดยที่เจ้าของร้านก็ จะมีคำว่าเจ้าของร้านเลยนะครับ เพื่อเป็นการมาร์กไว้ไม่ให้งงกันนะครับ สำหรับนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากๆนะครับ ที่ฟังมาถึงณจุดนี้นะครับ น้องๆอยากจะใครที่อยากจะสนับสนุนแล้วก็อุดหนุนทางร้านนี่ก็ง่ายๆนะครับ เพียงน้องกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องนะครับ กดดูคลิป นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะอุดหนุนโดยตรงเลยเนี่ยก็สามารถที่ลงสมัครแข่งกันได้นะครับ สำหรับนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ปรับมุมกล้องกันดีๆนะครับรู้สึกจะมีดราม่าด้วยนะครับทิ้งท้ายไว้เหมือนจะมีดราม่าในเพจแวนการ์ดนะครับ ก็ฝากปฏิบัติให้ถูกกฎด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะโดน ริบรางวัลหรือไม่ก็โดนแบนได้นะครับ ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ